อะไรอ่ะ มับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะมากับเกม Fortune Tiger นะครับ เสือนำโชคนะ พยัคฆ์แห่งโชคลาภนะครับ เกมนี้ไม่มีอะไรครับ เก็บนี่แถว เก็บแถวนะครับ แถวเรียง แถวเฉียงอะไรพวกนี้นะ ตัวนี้จะแพงสุดนะครับ ก้อนตำลึงนะ ลองมากระหยก แล้วก็เป็นถุงทองนะครับ มา วันนี้มากับทุน 4,000 บาทครับ เป้าหมายของเรานะ กำไร 1 เท่าตัวนะครับ เนี่ย รายจ่ายมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะมีจังหวะโดดโบนัสด้วยนะ เหมือนเกมหนูเลย เหมือนเกมหนูเลยครับ โดดแล้วก็หมุนจนกว่าจะเข้ารายจ่าย เนี่ยยังไม่โดดทำท่า ทำท่า ทำท่าไปอย่างนั้นแหละ เกมนี้นะครับ กดมือบางทีมันไม่สนุกนะ มันรอจังหวะหน่วงๆนะ มันต้องไหลอย่างนี้เลย เดี๋ยว 50 หมุนนี้นะครับ เราจะไล่เบ็ดขึ้นนะ ขอดูแนวหน่อย มาดูแนวสักหน่อยมา โอ้ จ่ายขาดทุนตลอดเลย เบ็ด 10 จ่าย 6 บาท จ่ายพอดี ไม่ค่อยดีแฮะ จะได้เห็นพี่เสือโดดหรือเปล่าวันนี้ ไม่โดดก็ขอแบบเต็มหน้าแล้วกันนะ แบบเลื่อนลงมาแล้วเต็มหน้าแบบบึ๊บ มันจะได้คูณ 10 นะ ถ้ามันได้เต็มหน้า น้องเสือดูดไวมาก ยังนะ ยังนะ ยังไม่ติดตัวแพงๆไงนะ พวกถุงทองตำลึงหยกอะไรพวกนี้ยังไม่เจอเลยนะ ยังนะ ยังไม่เจอนะ มาไล่ทิ้งเรื่อยๆหน่อย ขอดูเรื่อยๆหน่อย แล้วค่อยขึ้นเบ็ดกัน ว่าวสะบัดเลย ว่าวสะบัด เอาแล้ว โดด สวย อีกอันนึง เรียบร้อย สวยงาม มับ คูณ 10 800 บาท สวย ไปต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เอาใหม่ เมื่อกี้มันจ่ายแล้ว เบ็ด 10 ก่อน เรื่อยๆก่อน เรื่อยๆก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวน้องก็มา โธ่ นึกว่าจะดูดไม่คายแล้วนะพี่เสือนะ คายอยู่นะ แต่คายมาหน่อยหนึ่งนะ รายจ่ายไม่ค่อยดีเลยนะ รายจ่ายไม่สวยเลยแต่ได้ก้อนโตอยู่ก็โอเคแหละ จ่ายเริ่มจ่ายของแพง แต่จ่ายตัวเดียวนะก็เท่านั้นแหละ รอดไหมเนี่ยเสือเนี่ยกลิ่นไม่ค่อยดีเลยฮะ ขอกลิ่นแรงๆหน่อย โดด ไม่โดด ติดส้ม ส้มกับประทัดนี่คือแบบที่สุด ที่สุดของความเกลือนะ โดด ไม่โดด พี่เสือไม่เต้นเลยอะ เต้นทีเดียวเองเมื่อกี้เนี้ย พี่เสือเค็มมากเลยวันนี้ นะขึ้นเบ็ดเรื่อยๆครับ เรื่อยๆเฮ้ย ขึ้นเลย30แล้วเดี๋ยวก็หมดหรอก ค่อยๆไล่นะครับ ทรงเกมไม่ดีนะ อย่าไล่เยอะนะครับ ถ้าส่งเกมดีก็บวกใส่ไปเลย จ่ายหยกแล้ว จ่ายหยกอีกแล้ว มาดูกันนี่แหละ เมะประทัด เมะเข้าไปส้ม ฮ่ายัง อีกหน่อย อีกหน่อย ขออีกหน่อย เดี๋ยวค่อยขึ้นเบ็ดนะครับ ยังไม่อยากใจร้อนนะเดี๋ยวมาตูดนะครับ ทรงมันแปลกๆอยู่นะ แต่มันก็จ่ายบ้างอ่ะ มันก็ ยังไงดีวะ เดี๋ยวขึ้น30ป่ะ เดี๋ยวขึ้น30เลย มาดูกันจะรอดหรือจะร่วง นี่น้องจ่ายตัวแพงให้อยู่นะ ตัวรองท็อปอยู่นะ จึง ตัวแพงนะ แค่3ตัวรู้เรื่องเลยอะ3ตัวเป็นก้อนโตเลยอะคิดดูถ้ามันมาเต็มกระดานดิ โอเค จ่ายแล้ว เริ่มจ่ายกลับมาแล้ว มาขึ้น30 50หมุนป่ะ ก้อนตำลึงมีทุกหน้าเลยแล้วไม่จ่าย จ่ายส้ม พอขึ้นเบ็ดมาแล้วเกลือเหรอวะน่ะ
Nice.
ขอก้อนตำลึง3ก้อนแบบเมื่อกี้หน่อยสิ ของงามๆหน่อย จึก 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 ติดส้ม โอ้โหดูดเลยดูดเฮ้ย ดูดว่ะ
Nice.
ขายหน่อยครับขายหน่อยครับพี่เสือ พี่เสือลืมอะไรหรือเปล่าพี่เสือ
Yeah.
โอ้โห สวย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 ๆคายไปแล้วออกหนึ่งนะ คายมาแล้วหนึ่งก้อน ไปเลย ขึ้น50ได้เลยมาคายบ่อยขนาดนี้มาดูกัน ขอปิดโบนะครับ ดูไหลๆหน่อย ลุ้นๆหน่อย ขอลุ้นๆหน่อย
Nice.
ขอดูลายช้าๆหน่อย มันจะได้ไม่เหลี่ยมใส่เรานะ
Nice.
เห็นนะ เห็นนะ เห็นทุกลายไหลนะครับ
Nice.
อย่ามากลบเกลื่อนเงี้ยนะ
Nice.
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
Nice.
โอ้ยก้อนทอง ได้ประทัดก้อนทองไม่ได้นะ สภาพ ติดส้ม ไม่ควรมีอะส้มอะเกะกะมากเลย อารมณ์เหมือนเจกับ10อะในเกมอื่นๆอะ <laughs> มาเหมือนไม่มาเต็มหน้ายังไม่จ่ายเลย จึ๋ง พี่เสือครับ พี่เสือจะไม่โดดจริงๆหรอครับ โอ้ ดูสะบัดอยู่นะ ติดแต่ส้มว่ะ ติดแต่ส้มนะ โอ้โห เหมือนพี่เสือจะเหลี่ยมใส่อ่ะ อุตส่าห์ดูช้าๆแล้วนะ จริงๆจังหวะดูดนานๆอย่างเงี้ย สล็อตมันควรคายได้แล้วนะ ปกติอ่ะ มันไม่น่าจะดูดได้ยาวนานขนาดนี้นะ มันจะต้องคายมาช็อตหนึ่ง big win สักช็อตหนึ่งนะ อุ้ย น้องไม่คายเลยเหรอ เดี๋ยวมันต้องคาย สล็อตก็คือสล็อตครับ วันยังค่ำแหละ มันไม่มีทางหรอกจะดูดจนหมดอ่ะ มันต้องมีจังหวะคายนะ ตราบใดที่เรายังมีทุนอยู่ครับ รอน้องมันคายมานะ คายไหม เดี๋ยวก็คายโถ ไม่แข็งเท่าไหร่หรอก นะเนี่ยไม่แข็งหรอกนะ ใครอยากดูเกมอะไรนะครับ คอมเมนต์ขอไว้ได้นะ ถ้าเล่นแล้วแตกจะเอามาลงให้ดูนะครับ
Nice.
ถ้าไม่แตกนะก็ไม่ได้ลงนะครับ
Yeah.
ถ้าแตกคือได้เห็นแน่นอนนะ มับไม่แตก โอ้ดูแต่ประทัดว่ะ
Nice.
ดูแต่ของถูกๆอ่ะทุนจะหมดแล้วนะ จะไม่คายจริงเหรอ
Nice.
เฮ้ยพี่เสือ ไม่คิดจะคายหน่อยเหรอ โอ้โหว่ะ โดด โอ้ยได้ตัวไม่แพงอีกแล้ว มับ ตับ ยังไม่ได้ที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ เราตั้งเป้าไว้กำไรเท่าตัวนะมาดูกันต่อนะ เรามาดูกันต่อครับ หยุดก่อนนะหยุดก่อนลดเบ็ดก่อนนะครับ น้องเพิ่งแตกนะพักก่อน ลดเบ็ดหน่อยก่อนเดี๋ยวน้องดูดคืนหมดอีก น้องน่าจะหน่วงๆอีกสักพักเลยนะ ชักยากแฮะ มาเล่นแบบนี้ไหมเล่นแบบไล่เบ็ดทิ้งมาดูกัน ไล่เบ็ดต่ำๆทิ้งนะ ไล่ทิ้งไปเลย แล้วก็ขึ้นเบ็ดสูง
Nice.
จังหวะบ้าๆมันก็แตกอยู่นะ
Yeah.
เพราะมันต้องรอรอบอะรอรอบคายอีกรอบนึงอะ
Nice.
คือถ้าเกมมันเป็นแจ็คพอตจริงๆนะยังไงมันก็แตกรัวๆแน่นอน
Yeah.
ไม่ต้องเคาะทิ้งเลยด้วยซ้ำ
Nice.
แล้วแต่เราจะเข้ามาเจอจังหวะแจ็คพอตหรือเปล่าไม่โดด พี่เสือไม่เต้นให้หน่อยแล้ว มับ มาไหมเอ้าไม่มา
Nice.
ยากเย็นจริงๆนะ มาเดี๋ยวขึ้นไปสูงเลยครับเราเคาะทิ้งได้เรื่องแล้วมา
Nice.
เดี๋ยวจะเล่นให้ดู step แบบนี้นะ แตกแล้วเคาะ bet ต่ำๆทิ้ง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 ไปก่อนแล้วค่อยกลับไปเล่น bet เดิมนะหรือก็มากกว่าเดิมก็ได้นะมาไหมล่ะโอ้โหดูว่ามาเลย ยังนะยังนะ
Nice.
มับ ใจยก มา กลับไปนวดครับขึ้นมากกว่าเดิมอีก10 บาท มาดูกันไหลๆขอไหลๆจับตามองลายไว้ให้ดีนะ แม่ สวยไหมล่ะ น้องจะกลับมาจ่ายหรือไม่ มาดูกัน
Nice.
ไปเอามาจากไหนว่าสเต็ปนี้นะสูตรนี้ ไม่มา10 หมุนแล้วพ่อ ไม่เบรกหน่อยเหรอ โดดไม่โดด แข็งจังว่าเสืออู้ยมันลงมาเหลี่ยมจังอะเมื่อกี้นี้มันเหลื่อมกันไปหน่อยนะ มันเหลื่อมกันหน่อยนึงนะ อุ้ยยังไม่มาว่ะ โดดไหมไม่โดดเอาได้หยกอยู่โอเคมีทุนได้สู้ต่ออีกหน่อยนึงมา เราจะจบคลิปกำไร1,000ไม่ได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมีเท่าตัวนะ หรือไม่ก็จุดที่พอใจของแต่ละคนมันต่างกันนะครับ
Nice.
ของน้าไม่พอใจ ขอเท่าเดียวพอครับ บางคนนะต้องเล่นเป็น10เท่าถึงจะได้ถอนนะ บางคนเติม100ต้องทำยอด1,000นะ เพื่อจะได้ตามใจนะ ทำตัง1,000นะเติม1,000ดีกว่า เติม1,000ดีกว่าเราได้1,000นะทำแค่2เท่าเอง มันดูง่ายกว่ากันเยอะเลยนะ เติม100เอา1,000นี่ตั้ง10เท่าเลยนะ ดูแล้วหืดขึ้นคอบอกเลย ยกมับ มารายจ่ายโอเคอยู่ มาดูกันเรื่อยๆน้องยังไม่มาก็ มาดูกัน โดดเลยไหมล่ะยัง
Nice.
แข็งยังว่าพี่เสือ อย่าแข็งนักดิ โอ้ยแข็งเกินโดดโดดสวย ขอแพงๆโอ้เหมือนเดิมอีกแล้วอะ มันจ่ายรายเดิมอะ อะไรอะ มับ พอแล้วพอแล้วไปที่หน้าพอใจแล้วครับ จะจ่ายแพงกว่านี้ก็ไม่ได้นะ มันแตกได้เยอะกว่านี้นะจริงๆแล้วอะ โอ้โหพี่เสือ โอเคเป็นอันว่าพอใจแล้วครับไว้โอกาสหน้านะเล่นอะไรแตกนะครับตามเกมที่คนขอไว้นะจะมาลงให้ดูนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจบเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวน้องดูดหมดนะ หมดไหมโดนดูดแน่นอนไปแล้วครับบ๊ายบาย บุย